أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وللشركة خمس شرائط. الأول أن تكون الشركة على ناد أي نقد من الدراهم والدنانير وإن كان مغشوشين. เราเล่นะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในเรื่องของอัชชริกะ การมีการหุ้นการลงหุ้นการมีส่วนร่วมการมีหุ้นส่วน การลงหุ้นในการทำธุรกิจในการทำการค้าขาย ในที่นี้มุสลิมบอกว่าชะริกะนั้นมีคัมซูชะรออิตอ มีทั้งหมด5ชะรัตด้วยกัน ประการที่หนึ่งก็คืออัลอวัลอันตะกูนะชะริกะการหุ้นนั้น จะต้องเกิดขึ้นอาลานาดเดน นาดเดนหมายถึงนักเดน ความหมายนาดเดนก็คือนักเดนนักเดนหมายถึงอะไรนักดนนักกัด บนเนื้อเหรียญนะครับบนเนื้อเหรียญเงิน บนเนื้อเหรียญทอง หรือว่าบนเนื้อเงินตรา บนเนื้อเงินตรา ที่ใช้กัน ในประเทศนะ ในพื้นที่ตรงนั้นนะ เราแรกคำว่านัดเด่นข้างหลังก็เขียนนะ อันตะกุนะชะริกะตุอะลานาดเดนมันดูเดนคำว่านาดความหมายมันดูด อิสมะโอนนะมันดูดนัดดยนุดดูนัดดอนฟะฮุวนาดเดนนาดน นุดดยุนัดดูนัดดอนฟะซากะมันดูดน ความหมายอิสมะโอน มันดูดนนี่คืออะไรกับไอ้มัดรูบมัดรูบหมายถึงตกตีตรา เหรียญนี่มันจะต้องมันทุกประทับตราทุกตีตรา ทำให้มัน มีรูปร่างมีลายอะไรก็สามารถเอามาใช้ได้ซื้อขายแลกเปลี่ยน เหรียญกระสาบนะเหรียญ พอก็ล้อมให้มันเลี้ยวเลยไหมก็ใส่ในนวล ก็ใส่ในเบาก็มันเลยก็ปั๊บมีการประทับ เหมือนกับตีเลยนะกระจายกับมาดรูป มันก็มาเอาไอ้ เบามันนั่นนะไอ้แม่พิมพ์มันนั่นมาถึงพิมพ์เข้าไป กลายเป็นเหรียญเบียร์สมัยก่อนนะ เลยใช้คำว่านัดที่ความหมายมันคือมันดูด ความหมายก็คือมันดูดคือทุกตีตรา เงินตรานั่นแหละนะความหมายคำว่านัดเด่นนักเด่นก็คือเงินตรา เงินที่มีการ พิมพ์นะมีการ ปั๊ม เหรียญนั่นตรงนั้น ในที่นี้มุสลิมบอกว่ามินัดดาราฮิม บายานมาจาก นัดดินนะ จะต้องการชริกัตนะจะต้องเกิดขึ้นบนเนื้อเงินตรามาจาก เหรียญดิรฮัม วัดดานานีรและก็เหรียญดินาร์ วะอินกานะมักชูชัยนี เงื่อนไขที่หนึ่งคือต้องเป็นเหรียญดีนาร์เหรียญดิรฮัม ถ้าเราแลมัฟฮูมความเข้าใจจากคำกล่าวของมุสลิมนี่คือต้องเป็นเหรียญดิรฮัม ที่มาจากเงินแท้ๆ ถ้าเป็นเหรียญดีนาร์ก็ต้องเป็นเหรียญดีนาร์ที่มาจากทองคำแท้ๆ โดยที่นี้มุสลิมกล่าวกอยะตรงนี้กอยะปฏิเสธว่าอินกานะมักชูชัย ถึงแม้ว่าเหรียญดีนาร์เหรียญดิรฮัมนั้น จะเป็นเหรียญดีนาร์ดิรฮัมที่มีส่วนผสมอื่นๆมักชูชัย ตัวผสม กอยะลิรัตเนี่ยคือปฏิเสธคือไม่ได้มันอะไรนะ บอกว่าสุดๆของความไม่ได้นี่คือถ้าเป็นเหรียญดีนาร์ดิรฮัมแล้วมีทองคำมีเงินอยู่แล้วในนั้นแต่เป็นเหรียญแต่ว่ามีส่วนผสมอื่นมีเรดีบุกก็มาผสมนะมีเรนั่นเรนี่มาผสม ไม่ได้นะ ชารัตของมันต้องเป็นเหรียญดีนาร์ดิรฮัมอย่างเดียว ชารัตนี้สมัยเราใช้ไม่ได้เลยนะ สมัยเรายุคเรานี่คือใช้ไม่ได้ เราต้องเอาตาม ทัศนะของท่านอิหม่ามนะวะวี อิหม่ามนะวะวีบอกว่าสิ่งแล้วแต่สิ่งที่ว่ามนุษย์ตารุฟกัน นะในเรื่องของเงินตราในเรื่องของอะไรต่างๆนานาตรงนี้นะ คือเอาตามที่มนุษย์นั้น รู้จักมนุษย์ชายแบบในตอนนั้นในเวลานั้นในสถานที่นั้น ในยุคนั้นก็คือเอาไปนั้นเมื่อเราตอนนี้ไม่ได้เลยแต่ใช้เงินแค่นี้คือมัสยิดแหละ นะเพราะเบี้ยในยุคของเรานี้ ไม่ใช้เงินเลยการไม่ใช้ต้องคำเป็นกระดาษเสียโดยซ้ำ แต่เด็กอุตสาหก็เข้าใจเหมือนกันว่าเบี้ยของเรานี้จะพิมพ์ขึ้นมาได้นี่ จะต้องเอาทองไปค้ำ สมัยก่อนเป็นแบบนั้นจริงนะ สมัยก่อนประมาณปี 1900 ก่อน1ปี 1970 นี่ ถ้าว่าพิมพ์เบียร์นี่ ต้องเอาทองไปค้ำจะประเทศแต่ละประเทศต้องเอาทองไปค้ำแล้วก็พิมพ์เบียร์ตามจำนวนทองกี่กิโลก็ว่าไปเอามาจ่ายในประเทศ คือเล่นง่ายๆเบียร์ปัจจุบันเบียร์ดาที่เราเห็นนี่ในยุคนั้นก็คือมีค่าทองคำประกันอยู่เบื้องหลัง แต่ยุคของเรานี่ไม่ใช่เลยนะมันอเมริกานี่ นะเรียกว่า พิมพ์ตามใจตัวเองแหละ โดยที่ไม่เอาทองมาเป็นหลักประกันในเรื่องของตัวเบี้ยกระดาษ เพราะวันนี้ต้องการความหมายต้องการให้เกิดเงินเฟ้อนะถ้าพิมพ์โดยที่ไม่เอาทองไปค้ำมันจะเกิดเงินเฟ้อ เป้าหมายมันต้องการตรงนั้นเราต้องการให้หนี้ที่มันเคยเป็นหนี้นั่นก็คือแลกเท่าเดิมแต่ว่าค่าของมันน้อยกว่าเดิม ไอ้นั้นเราไม่ต้องเข้าใจนะเรื่องมันซับซ้อนนะคิด แต่บอกว่าตอนนี้นี่นะตอนนี้นี่คือเรื่องทองก็มันไม่มีแล้วว่า ทองที่ว่าเบี้ยที่เราใช้นี่ มีทองอยู่เบื้องหลังนี่ก็ไม่ใช่แล้ว ดังนั้นนะครับเอาตามที่ว่ามายะตะอารอฟุนนัสอะไรมนุษย์ ตารุปแบบไหนรู้จักแบบไหน คุ้นเคยแบบไหนในเรื่องตรงนี้นี่คือเอาตามนั้น สมัยเราก็คือเบี้ยแหละนะ ก็ว่าให้มันเป็นสิ่งที่มนุษย์ใช้ในการสับเปลี่ยนหมุนเวียนในการ สะพัดเงินตราอะไรทั้งหมดนี่ก็ถือว่าใช้ได้ วัสตามรริวาจุฮุมาฟิลบลดอันนี้ข่าวในคำว่าว่าอินกานะมักชูชัยนี่นะ ถึงแม้ว่า เรียนดีนะเรียนดีธรรมนั้นจะเป็นเรียนดีนะที่ผสมสักทีก็ตามคือไม่ได้ วัสตามรริวาจุฮุมาและ การริวาจของมันริวาจแปลว่าการสะพัด การสะพัดของมันก็ยังคงอยู่ในประเทศก็ตาม อิสติมรอดนะก็คือ การริวาจของมันการสะพัดของมันก็ยังคงอิสติมรอดอยู่ก็ยังคงอยู่ในประเทศแต่มันเป็นเหรียญที่ว่า ไม่ได้เป็นเหรียญทองคำแท้ไม่ได้เป็นเหรียญเงินแท้มันเป็นเหรียญที่มีส่วนผสมจากอื่นๆก็ไม่ได้ อันนี้ตามเงื่อนไขนี้นะเงื่อนไขที่มุสลิมกล่าวต้องเป็นเหรียญดีนาร์เหรียญดิรฮัมอย่างเดียว คำว่าริวัตก็จะหมายริวัตคือสะพัด สะพัดก็จะหมายคำว่าสะพัด คือเบี้ยที่เราอยู่ในมือเรานี้มันไม่ใช่อยู่กับมือเราตลอดใช่ไหม เรามีเบี้ยอยู่สมมติว่าเอา 1,000 บาท 1,000 บาทนี้ได้มาจากไหนหาได้มาจากการขายเปล่า กลางบ้าน คนมาซื้อเปล่าเราได้มา 1,000 หลังจากนั้น 1,000 นี้ไปไหนล่ะ1,000 นี้อยู่ในมือเราแล้วแต่ว่าเรามีความจำเป็นซื้อเสื้อให้ลูก พันนี้ไปที่ร้านขายผ้าล่ะ ร้านขายผ้า นะ เขาก็ มีความจำเป็นแล้วที่ต้องหาสินค้าเข้ามาในร้านไปหา ร้านที่ใหญ่ว่าหรือว่าร้านผ้าไปเลยนะ เงินนั้นก็ไปที่ร้านผ้า ร้านที่ผลิตผ้าก็ต้องการอีจ่าย ค่าจ้างให้ลูกน้องเบี้ย 1,000 นั้นไปอยู่ ที่ลูกน้องละลูกน้องต้องการซื้อนมให้ลูก เข้าไปซื้อเอาเบี้ยนั้นไปซื้อนมให้ลูกเบี้ยใบเดียวนี้ไป รอบเลย นั่นเรียกสะพัด เข้าใจไหม ริวัจ ถึงแม้ยังชายอยู่เลยเบี้ยนั้นยังชายอยู่เลยเลยไงครับใช่ไหมนั่นเบี้ยนั้นยังชายอยู่เลยมันสะพัดอยู่เลยมันยังหมุนเวียนอยู่เลย มันเวียนไปนั่นเวียนไปนี่อยู่เลยก็แสดงว่า มันยังใช้งานอยู่เลยเบี้ยนั้นก็ตาม ถ้าหากว่ามันเป็นเหรียญดีนาร์ดิรฮัมจะไม่แท้ ไม่ได้นะเอาตามชรัตนี้ตามที่มุสลิมกล่าวคือไม่ได้ ต้องเป็นเหรียญดีนาร์ดิรฮัมต้องคำแท้เงินแท้ เข้าใจนะ เห็นไหมเบียร์ที่เขาเป็นเบียร์เก่าแก่นั้น ไม่รู้นักเรียนเคยเห็นบ้างไหมเบียร์เรียนเก่าๆมันไม่เดินเลยเห็นไหมซื้ออะไรไม่ได้เลย เบียร์เก่าๆใบซิปเราเคยเห็นไหมใบซิป คงจะเคยเห็นบ้างนะจาก ใน สื่อต่างๆใบซิป สมัยเราใช้เลยไหมใบซิปไม่มี แต่สมัยก่อนมันจะมีใบซิปใบซิปนั้นเอามาเสริมนุ่มได้เลยไหมบ้างนี่ อันนี้ไม่ริวัตเลยนะ เข้าใจไหมมันไม่ริวัตอยู่แหน่งแหละมันอยู่แหน่ง อาจจะมีคำถามเราแล้วก็มาเซอร์เป็น ใบหนึ่งพันหนึ่งขายได้ไหม คือเหมือนได้แต่มันไม่สะบัดมันจะกลายเป็นสิ่งของ กลายเป็นอารัตก็ได้นะกลายเป็นอารุษกลายเป็นสิ่งของ สิ่งของนี่แหละแต่ตั้งราคาถ้าเขาพอใจเอาตอนนั้นก็สามารถขายได้ ไม่ใช่เอาเบียร์ฮิตนึงไปแลกเบียร์ใหญ่ เป็นดอกเบี้ยไม่เป็นนะ เมื่อใดแต่มันหมดสภาพแล้ว มันไม่ริวัตแล้วนะ มันไม่สะพัดแล้วมันอยู่เหน่งมันอยู่กับที่แล้ว เราไปจ่ายการนุ่มไม่ไกลเอาแล้ว นะมันกลายเป็นสิ่งของกลายเป็นอารัต กลายเป็นอารุษ เข้ามาที่ราคาก็ต้องการตอนนั้นไม่ใช่นะคือสามารถทำได้สามารถขายได้ ให้เราเข้าใจคำว่าริวัตนี่คือคำว่าริวัต ใช่ไหมคือมันสะพัดมันจ่ายงานได้อยู่เลย มันเสือนุ่มได้อยู่เลยนะมันเสือนั่นเสือนี่ได้เลยเสือห้อมเสือวัวเทียมได้เลย เอานะครับ วะลาตะซิฮุฟีติบริน วะฮุลียินวะซะบาอิกะ และไม่ซอชริกะให้ฟีติบริน ในเรทอง เรทอง ทองดิบนะก็เรียกนะทองแต่ว่ามันไม่แปรรูปจีน ทองที่ว่าเราไปเอามาจากนู้น บางทีก็ร้อนตีนาราอย่างนี้เลยก็ร้อนร้อนโน่นใช่ไหมของสุกิรินไหม กล่องที่นั้นยังมี ทองมากเลยตรงนั้นก็ไปร้อนกัน ฮุลีนี่ไม่ถึงเครื่องประดับ สร้อยคอ กำไล นะสร้อยคอมือตุ้มหูอันนี้ฮุลี วาซาบะอิกทองคำแทง จะมาจากคำว่าซาบีกะซาบะอิก ไม่ซอนะครับ แต่ ทัศนะเตโมตามัดนั่นซอนะ เราเรียกข้างในริดก็ได้ วะอินกานะมักชูชัยนี อันนี้กอยะตุลิลรัดเป็นกอยะเป็นสุด เป็นสุดเป็นอินกอยะตรงนี้ก็คือเป็นสุดของการปฏิเสธว่าไม่ซ้อนนะครับ มักชูชัยนี่ สิ่งที่มันเป็นทองผสมนะเงินนี่เรียนแต่ว่ามีเงินผสมทองผสมคือไม่ซ้อ ต้องเป็นเรียนเงินแท้ทองแท้ ฟาอินนะฟิลมักชูชวะญะฮัยน์จริงๆแล้วในเรียนแต่มันมักชูชนี่ เรียนแต่มีส่วนผสมเอิญนะ มีสองวะญะตรงนี้ มีสองวะญะในมัซฮับเราอัซอฮุฮุมากะมาฟีซะวาอิดิรเราดะ ที่ซอฮีฮ์ที่สุด จากสองวาจานี้ในดังที่ปรากฏในกิตาบซะวาอิดรอดอก็คือจาวาซุฮูได้ ได้นี่เราอาจจะเกียสกับตรงนี้ก็ได้นะเบียร์เราสมัยนี้ เบียร์กระดาษนี่ แต่ว่า มันก็มีความแตกต่างอย่างนี้เลยนะ เพราะว่าเบียร์กระดาษมันไม่มีส่วนทองผสมอยู่เลยอันนี้มันมีส่วนทองมีทองคำมีเงินผสมอยู่ เอาวัสตามัรริวาจุฮุมาฟิลบะลัดนะอะไรข้างในเลยวัสตามัรนิฟากุฮุมานาฟากุฮุมาไม่ใช่นิฟากนะเดี๋ยวเป็นมุนาฟิกละ วัสตามัรนาฟากุฮุมา คือยังคงอยู่เลยการใช้จ่าย ริวัตหมายถึงการจ่ายการสับเปลี่ยนหมุนเวียน วะอาดามุ บาวาริฮิมา ฟีบะลดิลบัย และ ไม่ บาวานั้นความหมายเดิมแปลว่าร่างนะคือมันยังไม่ร่างที่มันยังไม่ หมดสภาพที่เรียนนั้นนะ ในประเทศของแต่ว่ามีการซื้อขายยังสภาพการของมันยังใช้ได้อยู่เลย ยังไม่สุดไม่สิ้นสภาพที่ กามาจารัตบิฮินอาดะฟีซะมานีนะดังเทวะอาดัตของเราได้ดำเนินไปในสมัยของเราในสมัยของมุสลิม สมัยของมุสลิมนี่ก็จริงๆแล้วก็ไม่ใช่เรียนทองแท้เรียนเงินแท้แล้วเหมือนกันนะฟะอินนัลมุอามาละตะฟีฮิบิดดะราฮิมวัดดะนานีรอัลมักชูชัยบิดดะราฮิมีวัดดะนานีริอัลมักชูชัยนี่ แต่จริงแล้ว การทำมุอามาละตการประกอบธุรการในประเทศของเราในสมัยของเรานี่นะ สมัยของมุสลิมเนาะ มันก็ใช้เหรียญดีนาร์เหรียญดิรฮัมที่มักชูชัย ที่มีส่วนผสมอื่นมาแล้วด้วยมีส่วนผสมอื่น วะลาตะซิฮุฟีติบริน เลขข้างในเลยนะวะลาตะซิฮุฟีติบริน ไม่ซอใน ชะริกัตจะไม่ซอในแร่ทองแร่ทองนี่คืออะไรฮุวะกีตออุซซะฮะบีกีตออูนะจะมาจากคำว่ากิตอะ ฮุวะกีตออุซซะฮะบีวัลฟิดดะติมันเป็นชิ้นส่วนของทองและเงิน กอบลาตัคลีซิฮิมามินตุราบิลมะดินีก่อนที่จะทำความสะอาดทั้งสองจากดิน ของเมือง อัลมะดินนั่นแปลว่าเมือง ได้มามันปนกับดินอยู่เลยตอนนั้น ทีนี้ก่อนที่ทำความสะอาดให้มันเกลี้ยงจากดินนี่ อันนั้นแหละเขาเรียกติบ วะอาดามุซิฮะติชะริกะติฟีฮิวะอินอัตละกะฮุลอักซรูนมับนียุนอะลาอันนะฮุมุตะกวัม การที่ว่าไม่ซ้อในการชะริกัตใน เรทองคำนี้ถึงแม้ว่า อุลามะส่วนมากนั้นจะ อิตลากมัน คือจะว่าได้อุลามะส่วนมากคือจะ มีทัศนะว่าได้ หุ้นส่วนด้วยกับ ทองคำที่เป็นแร่นะ แต่ที่ว่าไม่ซ้อนั้นมับนียุนอันนี้ข้อบายกับอาดามูนะมับนียุนอะลาอันนะฮุมุตะกาวาม มันถูกวางบนพื้นฐานของการที่ว่ามันนั้นเป็นสิ่งทุกตีราคาไม่จะเป็นเงินเป็นทอง ไม่จะเป็นของที่ว่า มิสลีนะ มันยังเป็นของที่ตีอยู่ในระบบของการตีราคาอยู่เลย วะฮิยะลาตะซิฮุฟิลมุตะกาวามซึ่ง ชะริกัตนั้นไม่ซ้อในสิ่งที่ว่ามุตะกาวามของที่เขาตีราคานั้นไม่ซ้อ ต้องเป็นของที่มิสลี มิสลีนี้เราเรียนมาแล้วก่อนหน้านี้ก็คือเงินทองคำว่ามิสลีคือของที่ว่าขึ้นตาจังหรือไม่กะตวงใช่ไหม ของที่ขึ้นตาชั่งของที่ตวงเงินกับทองนี้ก็ชั่ง นะนั่นเรียกมิสลี ข้าวสารข้าวสาลีนี่ก็ตวงเรียกมิสลี ตรงกันข้ามกับ ของแบบนี้นี่เขาจะเรียกว่ามุตะกอวัมของตีราคารัดเครื่องวันนี้ อันนี้เราไม่ค่ายชั่งกิโลถูกต้องไหม เราไม่ได้ใช้ชั่งไม่ได้ค่ายชั่งกิโลนี่เรียกมุตะกอวัม ของที่เขาตีราคาซึ่งแร่เงินแร่ทองนี้ เป็นของที่ตีราคาซึ่งชะริกัตนั้นต่อไปเราจะ มันจะอธิบายก่อนหน้านี้นะหลังจากนี้นะว่าชะริกัตนี้ไม่ซ้อนในสิ่งที่ตีราคา ต้องเป็นของที่เป็นมิสลี ต้องเป็นของที่ในรูปแบบของเหมือนข้าวสารนะหรือว่าเหมือนเงินกับเหมือนทอง โดยนี้ เมื่อมันเป็นของที่เขาตีราคาไม่ซ้อชะริกัตจึงไม่ซ้อแต่เตโมตามัดเราเลยนะ วัลมุอ์ตะมาดุอันนะฮูมิสลียุนเตโมตามัดแล้วนะ เตโมตามัดไม่ถึงทัศนะที่ถูกยึดถือในมัซฮับ อันนะฮูอันนะติบรแต่จริงแล้วแร่ทองคำนี้มิสลียุนเป็นประเภทมิสลี ก็เหมือนเงินเหมือนทองธรรมดาปกตินี่แหละ นะ มันเป็นของประเภทมิสลีก็ชั่งเหมือนกัน ดังนั้นฟะตะซิฮุชะริกะตุฟีฮิอะลัลมุอ์ตะมัดดังนั้นการ ชะริกัตในมันจึงถือว่าซอฮ์ตามทัศนะที่มุอ์ตะมัด วะกอลุฮูนะเราเลยต่อไปเลย วะกอลุฮูฮุลียินวะซะบะอิกะ ดออะฟะฮุลมุฮัชชี คนเขียนฮาชียะห์นั้นได้ทำให้ทัศนะนี้ถือว่าเป็นทัศนะที่ดออีฟ เป็นทัศนะที่อ่อนแอ ทัศนะที่ว่าไม่ซอฮ์ในการที่จะรวมหุ้นโดยใช้ ทองที่เป็นเครื่องประดับหรือว่าทองที่เป็นทองแท่งนี่ ถือว่าเป็นทัศนะที่ดออีฟ วะรัจญะฮัสซิฮะตะฟีฮิมา และ มุฮัชชีในคนเขียนฮาชียะห์นี้ ได้ให้น้ำหนักว่าซอฮ์ในทั้งสองหมายถึง ทองคำที่เป็นทองคำรูปพรรณนะ หรือว่าฮุลีนี่เป็นทองคำรูปพรรณทองคำ ที่เป็นเครื่องประดับนี่แล้วก็ทองคำที่เป็นทองคำแท่งนี่ซอฮ์นะครับ บินาอัน โดยดำเนินบนพื้นฐานอาลาอันนะฮูมะมินัลมิสลีว่าแต่จริงมันทั้งสองนั้นเข้าในประเภทมิสลีไม่ใช่เข้าในประเภทมุตะกอวัม เข้าใจไหมตรงนี้ เข้าใจนะ วะตะมาดะบะดุฮุม อาดามุสซิฮะ ฟิลฮุลีลิอันนัศศอลอะตะฟีฮิมุตะกวมะตันมุตะกวมะตุน และได้อิอติมัดได้ยึดโดยอุลามะส่วนหนึ่งในมัซฮับชาฟีอีว่าอาดามุสซิฮะ ไม่ซอฮ์นะครับฟิลฮุลีในเครื่องประดับหรือว่าในทองรูปพรรณ ถ้าทองแท่งไม่พลื้อนะเพราะมันไม่มีงานก็เรียกไม่มีฝีมือ ไม่มีงานฝีมืออยู่ในนั้น มันเป็นทองแต่ว่าทำเป็นรูปเป็นก้อนเป็นแท่งเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดานะไม่มีเรื่องฝีมือเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ฮุลีนี่ ทองรูปพรรณนี้ อันนี้อุลามะส่วนหนึ่งบอกไม่ซอไอ้เอิ้นซอนะเรทองคำซอ ทองคำแท่งได้ถือว่ามันเป็นมิสลีแต่ถ้าว่าเป็นทองรูปพรรณ เป็นทองที่ต้องใช้งานฝีมือเข้าไปในนั้น อันนี้ไม่ซอเพราะอะไรเพราะว่าค่าฝีมือมันต่างกันแล้ว น้ำหนักทองมันต่างนั้นแหละแต่เรื่องค่าฝีมือ มันมีความแตกต่างแล้วเรื่องค่าฝีมือถ้าว่างานละเอียดงานไอ้นู่นบางทีว่ามันก็จะอาจจะแพงโดยใช้เรื่องของลาย ฝีมือที่ได้มาจากตรงนั้นลิอันนัสซอนอาตาฟีฮิมุตะกวามะตุน เนื่องจากว่างานฝีมือในมันซอนอาเราแปลว่างานฝีมืองานประดิษฐ์ ในฮุลีในทองรูปพรรณนี้มุตะกวามะตันเป็นของที่เขาตีราคา ไม่ใช่มิสลีนะ เอาแค่นี้ก่อนว่าตะกุนุชริกะตุไอดอนอะลัลมิสลีวัลลอฮุอาลัม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์